แรกของเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุขนะครับอย่าง
เจมส์เริ่มต้นมาจากภาพถ่ายใบนี้ ชะตาชีวิตของหนุ่มน้อยหน้าใสจากพิจิตร ก็ถูกแจ้งเกิดให้มาเป็นคุณชายหมอสุดหล่อหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพ หลังจากที่ได้รับใช้ชาติอย่างสมเกียรติคุณชายหมอก็กลับชาติมาเกิดเป็นเด็กชายวันเฉลิมเด็กน้อยยอดกตัญญู เมื่อเติบใหญ่เกิดเบื่อทางโลกจึงขอบวชและรู้จักกันดีในนามพระวันเฉลิม พระวันเฉลิมซึมซับในรสพระธรรมมาพักใหญ่ก็ถึงวันที่ต้องลาสิกขาบทเพื่อกลับไปเรียนต่อและผันตัวกลายเป็นหนุ่มซ่านักซิ่งตามจีบสาวในเวลาต่อมา แต่แล้วโชคชะตาก็ไม่เป็นใจเมื่อน้องเจมส์อกหักดังป๊อกจึงบินไกลไปรักษาใจถึงเกาหลีและตอนนั้นเองทำให้เขาได้รู้ว่ายังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาเสมอ เจมส์จิจึงมุ่งมั่นเก็บตัวซุ่มซ้อมทั้งร้องและเต้นอย่างหนัก อังกี้คิงเจมส์จิแฟนมีตติ้งครั้งนี้
เย่เย่เย่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักจัง มากันโดดๆเชียว
아직 너를 사랑.
สวัสดีครับเจมส์ครับ
สวัสดีครับผม
คิดถึงเจมส์จิหรือเปล่า ถ้าคิดถึงกินได้ดังเลยเร็ว ดังกว่านี้อีก วันนี้ได้เจอแฟนคลับแบบเต็มๆอีกหนึ่งครั้งวันนี้คืองานแถลงข่าวแฟนมิทติ้งครั้งแรกของคุณ
ครับ ใช่แล้ว
รู้สึกไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับคือตอนนี้ก็ยังสั่นไม่หาย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไหนสาวคนไหนจะมากอดให้เจมส์หายสั่นไหมครับ ไม่มีเลยเหรอไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ เอาละแต่ที่แน่ครับนี่คืองานแฟนมิทติ้งชื่อเสียยศอ้าวนี่ครับมีเกาหลีใส่ด้วยนะฮะเพราะเจมส์อยู่เกาหลีมานานนะครับพูดคุยกันเลยดีกว่าสำหรับงานครั้งนี้ที่เกิดขึ้นวันนี้ได้
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามแรกครับผมขออนุญาตถามพี่ปิ๊กเลย
ครับ
หัวเรือใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้นะฮะงานครั้งนี้ครับมีตา present เจมส์จิ Monkey King fan meeting วันซนๆกับคนสำคัญที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับพี่ปิ๊ก
ครับผมคือมีตายนี่นะฮะได้ดูแลเจมส์ตั้งแต่แรกเลยครับผม
ครับ
อพอละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพประสบความสำเร็จนะครับเราก็ได้มีแฟนๆมาร่วมสนับสนุน
ครับ
ตัวเจมส์นะครับ
ฮะ
จน ทำให้งานครั้งนี้เกิดขึ้น
ที่มาที่ว่าเขาเรียกผมว่าลิง
อ๋อ
ใช่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออ๋อนี่คือที่มาเอามี power ลิง
นี่ นี่
นะฮะอ๋อเพราะคุณชอบแกล้งคน
ใช่นี่ผมมีเพราะว่าจริงๆแล้ว
นะฮะ
Monkey King ก็ love banana นะจ๊ะ
เออ
ชื่อเพลงว่า My Lovely Angel ครับ
ได้ยินชัดไหมจ๊ะ ชื่อเพลงอะไรครับ โอ้
ตกใจผมนึกว่าไม่ได้ยินเมื่อกี้นี้
ชื่อเพลงอะไรพร้อมๆกันหน่อยหนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวติดตามได้
ถ้าถามว่าเพราะไหม
ครับ
ไม่เพราะใช่ไหมครับอ๋อเพราะเพราะ
คุณก็เป็นอย่างนี้แหละเขาถึงได้รักแหม
อ๋อ
ซ่อนตลอดมันเกี่ยวกับอะไร
ครับ
เดี๋ยววันนี้รับรองครับในเน็ตกระจุยกระจายครับหาความหมายกันเละเทะเลยนะ
ดีนะที่พี่ไม่ถามผมบนเวที เพราะว่าอาจจะตอบไม่ได้
คุณน่ะรู้ความหมาย
อ๋อผมรู้ความหมาย
แต่ถ้าคุณบอกเองมันไม่เซอร์ไพรส์ต้องให้น้องๆไปตามหาเอ
อ่าต้องไปหาดู ต้องไปหา
อนะฮะเอ้าคำถามต่อมาครับตอนนี้ถามนักพี่ปิ๊กเลย
อ่า
ว่าจะเป็นใครคนสำคัญของคุณ
นะครับเราก็จะต้องให้สิทธิพิเศษกับคนในครอบครัว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ครับ
ในในใน
ตลาดลูกค้าสัมพันธ์บริษัท ซี พี เมจิจำกัดนะครับรวมไปถึงครับคุณอรุณเทมครับ
แล้วก็อยากจะฝากพี่สื่อมวลชนนะครับถ้าไม่ได้พวกพี่เนี่ยผมว่าผมต้องแจกบัตรแล้วล่ะพี่นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะฮะเอาละครับพี่ๆสื่อมวลชนครับเดี๋ยวน้องเจมส์จะลงไปถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับระหว่างนั้นพี่ๆสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพบรรยากาศได้ เจมส์ครับเดี๋ยวตอนนี้เราใช้เจมส์ลงไปถ่ายรูปกับแฟนคลับนิดนึงนะฮะอ่า เจมส์ครับลงด้านซ้ายเลยนะทุกคนนะครับจะได้พบกับแฟนมิทติ้งครั้งแรกของเจมส์ จิรายุตั้งศรีสุขนะครับอย่างเจมส์
ต้นมาจากภาพถ่ายใบนี้
ครับก็งานนี้ครับก็เป็นงาน fan meeting ครับ ถูกแล้วงาน fan meeting ครับเจมส์จิ Monkey King fan fan meeting ของเจมเองครับที่ที่จัดจัดขึ้นกับกับกับพี่ปิ๊กกับบริษัทด้วยครับ
วันซนๆกับคนสำคัญเป็นยังไง
ใช่ก็อยู่ในภายใต้คอนเซปต์ครับวันซนๆกับคนสำคัญครับ ครับก็เป็นภายใต้คอนเซปต์วันซนๆกับคนสำคัญครับที่จะมาเล่นกับแฟนคลับกันแล้วก็เรียกว่าเรียกว่าเป็นเป็นโชว์โชว์หนึ่งที่ทำให้ที่ทำให้เพื่อทำขึ้นมาเพื่อตอบแทนแฟนคลับด้วยครับ ก็หลักๆจริงๆแล้วทุกคนก็คงจะรู้ว่าผมไปไปไปฝึกฝึกร้องฝึกเต้นมาที่ประเทศเกาหลีครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความสนุกมากกว่านั้นจริงๆแล้วมันก็มี งานแบบเป็นค่อนข้าง เป็นโชว์ครับเป็นโชว์ที่ทำให้เรียกว่าสองชั่วโมงเนี่ยก็เรียกว่าเต็มอิ่มกับทั้งแฟนคลับแล้วก็ทั้งบนเวทีด้วย
คือที่ไปเกาหลีครั้งที่แล้วคือเพื่อเตรียมงานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วที่เราไปเกาหลีก็เพื่ออยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อต่อยอดตัวเองให้ให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นว่าผมร้องเพลงแล้วอยากให้ทุกคนได้ยิ้มจริงๆอยากได้ให้ให้ทุกคนได้ยิ้มจริงๆนะ
ในงานครั้งนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆ แฟนๆ
เรียกว่าเยอะมากครับเพราะว่าในภายใต้คอนเซ็ปต์ว่าวันซนๆกับคนสำคัญเนี่ยมันมีอะไรมาเล่นบนเวทีเยอะแล้วก็มีคนสำคัญที่ที่เข้ามาในชีวิตผมที่ผ่านมาในวงการบันเทิงเนี่ยก็เยอะอีกด้วยเหมือนกันครับ
เห็นว่ามี
ครับก็ เพลงเพลงที่ร้องก็มันมีเพลงจากเกาหลีด้วยที่เมื่อกี้ที่ที่ร้องไปให้แต่ว่าก็ยังไม่ได้จบเพลงก็เดี๋ยวมีต่อก็เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามชมที่ fan meeting ครับ
นี่เป็นเพลงเปิดตัววันแรกเลยครับเพลงนี้
ใช่ครับก็เปิดตัวที่นี่วันแรกเลย
ยากง่ายยังไงครับเพลงเกาหลีอย่างนี้
เพลงเกาหลีก็เป็นเพลงที่ที่ยากครับเพราะว่าจริงๆแล้วบอกก่อนเลยว่าผมก็ไม่ใช่นักร้องเนาะแล้วก็พอมามามาร้องภาษาที่เป็นภาษาที่ไม่ใช่บ้านบ้านเกิดบ้านเกิดตัวเองด้วยก็เลยค่อนข้างยากครับแต่ว่าก็ตั้งใจตั้งใจ
แล้วพิเศษที่คนแต่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จริงๆแล้วอ่าพิเศษด้วยครับเพราะว่าทางจียุนครับจียุนนูน่าก็เป็นจียุนที่ที่เป็นวงโฟมินิตครับก็ได้มีการโอกาสเขียนเพลงแล้วก็ produce เพลงคือผมก็ไปทำเพลงกับเขาบ่อยบ่อยมากเหมือนกัน
มีโอกาสได้ด้วยไหมคะ
ก็เดี๋ยวต้องต้องต้องรอเขารอ
สำหรับวันนี้ทำไมถึงเป็น Monkey King อะไรยังไงครับเจมมันมาจากไหนครับ
ครับก็ Monkey Monkey King ครับจริงๆแล้วมันก็เริ่มจากที่ตามกองละครตามอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็เห็นว่าเป็นลิงเป็นซนๆอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยเรียกว่าเฮ้ยแบบลิงลิงอะไรเงี้ยเป็น power ลิงบ้างลิงอะไรอย่างงี้บ้างครับก็เลยก็เลยอ่ะผมคิดว่าครั้งครั้งครั้งนี้ผมมาผมมาทำเพื่อทุกคนก็เลยอยากบอกว่าอ่ะเป็นเป็นเป็นมังเป็นเป็น monkey แล้วก็ผมก็ love banana ครับ
เหมือนแบบว่าเราจะพยายามทำให้เหมือนศิลปินเกาหลีเขามีชื่อ
แฟนคลับอะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วแฟนแฟนคลับตอนนี้ครับที่ผมที่ผมรู้จักนะครับที่ที่เห็นที่เห็นหน้ากันบ่อยๆก็คือก็จะมีแต่มีหลายๆบ้านมีหลายๆที่จากหลายๆแห่งอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมามารวมกันเป็นอันเดียวเนาะจะได้รักรักกันอันเดียว
เจมส์คาดหวังยังไงบ้างจะเป็น meet and greet ใหญ่ครั้งแรกของเรา
ก็เรียกว่า ก็ตื่นเต้นครับจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าเป็นเป็น fan meeting ที่ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนด้วยแล้วก็มันค่อนข้างจะเป็นกึ่งโชว์ครับก็เลยอยากทำให้ออกมาสนุกแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ประทับใจแล้วก็เป็นเหมือนกับของขวัญที่ตอบแทนทุกคนครับ
บางคนอาจมีการเปรียบเทียบเรากับศิลปินเกาหลีรู้สึกไงบ้าง
ไม่หรอกครับเราก็เป็นศิลปินไทยแหละแต่ก็อยากจะสร้างความ entertain ให้ให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มได้มีเสียงหัวเราะเนาะจะได้ไม่ต้องบินไกลไปถึงเกาหลีอยู่ที่เมืองไทยก็ได้นะ
แล้วอย่าง
ซิงเกิลที่โชว์บนเวทีอะค่ะเป็นเฉพาะงานนี้หรือว่าจะมีออกเป็นแบบ
ก็จริงๆแล้วเปิดตัวเป็นงานนี้งานแรกครับแต่ว่าก็จะออกเป็นซิงเกิลด้วยใช่ครับก็ต้องรอติดตามชมกัน
ที่ด้วยที่นู่นด้วย
ได้ออกที่นี่นะที่นี่ที่นี่ครับที่นี่
แล้วถามกับทางนู้นมีโอกาสจะได้ร่วมงานกันอีกไหม
ก็ น่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานครับแต่ว่าตอนนี้ก็ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆครับว่าเราจะมีงานอะไรที่สามารถได้มีโอกาสทำร่วมกันบ้างครับ
บัตรราคาเท่าไหร่บ้างจำหน่ายเมื่อไหร่
ครับก็ ในในส่วนของบัตรครับก็จะมีราคา หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แล้วก็มีมี หกพัน ครับ
หกพันที่ทราบว่าพิเศษด้วย
ใช่คือคือ หกพัน เนี่ยก็จะเพิ่มเติมมาในในส่วนของของ photobook ด้วยก็เป็นของพรีเมียมด้วยเรียกว่าราคาก็เกือบเกือบเท่าบัตรแล้วครับใช่แต่ว่าก็ก็อยากอยากแทรกอยากแทรกอยากสอดเข้าไปให้ครับ
เรื่องถามถึงผลงานที่เกาหลีนิดนึงค่ะจะมีผลงานอะไรออกมาเร็วๆนี้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ที่เห็นเห็นก็จะมี เรื่องของเพลงครับที่ที่ออกมาแน่ๆอยู่แล้วแล้วก็ ก็จะมี fan meeting นี่แหละเพราะว่าจริงๆแล้วผมผมก็ผมก็ผมก็ไปแอบเรียนนู่นเรียนนี่มาแต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนก็อยากจะมาเปิดเผยที่งานงานนี้ครับ fan meeting
เห็นมีเรียนเต้นด้วยอาจจะมีได้
ก็ต้องติดตามดูแล้วก็ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะมีได้เห็นงานแดนแดนไหมคะ
ใช่แน่นอนครับว่าต้องมีงาน dance อยู่แล้ว
เป็นโชว์ยาวสองชั่วโมงเลยหรือว่ายังไงฮะหรือว่ามีขึ้นมาเล่นเกมหรือยังไงเป็นกิจกรรมในวันนั้นมี
อ่าใช่คือ คือก็คือก็เป็นเป็นแฟนเป็น fan meeting รายละเอียดก็จะเป็นในเรื่องของเป็นโชว์แหละครับแล้วก็มีมีช่วง talk แล้วก็มีมีช่วงที่เรามาเล่นกับแฟนคลับด้วยเอาแฟนคลับขึ้นมาเล่นกันบนเวทีอะไรเงี้ยก็ก็มีความพิเศษที่เรียกว่าโอ้ยถือว่างานวันนั้นผมว่าคงน่ารักมากก็สนุกมากๆแน่ๆครับ
คือในโชว์มีแค่เราคนเดียวไม่มีแขกรับเชิญ
โอ้ยมีแขกรับเชิญเยอะมากครับก็อย่างที่บอกไปใต้ใต้คอนเซ็ปต์ว่าวันซนๆกับคนสำคัญครับแขกรับเชิญเนี่ยเพียบเลย ก็ เราเราก็พยายามเป็นห่วงเขาเนาะจริงๆแล้วผมผมเคยเจอประสบการณ์ประสบการณ์ ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งครับที่เราได้เห็นเขามาคือบางคนก็บางคนก็มาจากต่างจังหวัดเลยเพื่อที่จะมามาเห็นผมแค่แป๊บเดียวหรือว่ามาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าวันไหนวันไหนถ้าเราแบบมีโอกาสเราก็อาจจะแบบว่าไปพูดคุยกับเขาไปไปสร้างสร้างรอยยิ้มให้เขาเนาะเพราะว่าก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันเขาก็เดินทางมาลำบากไกลเหมือนกันครับ
คาดคาดหวังขนาดไหนครับกับงานครั้งนี้
ก็ คาดคาดหวังเลยครับคาดหวังแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับงานในนี้ครับ
เจมส์ที่เกาหลีตอนนี้เราจะมีผลงานอะไรที่นั่นไหมคะ
อ่ายังยังครับที่เกาหลีตอนนี้ยังครับเพราะว่าอ่าผมเป็นเป็นอ่ามีมีสถานีอยู่ด้วยคือช่องคือของช่องอยู่ด้วยก็เลยไปไหนไม่ได้ครับ
คือแบบว่าเรา ฝึกเป็นศิลปินฝึกหัดไปก่อน
ใช่ครับคือจริงๆแล้วที่ที่ผมไปก็จะเป็นแค่ไปเพิ่มทักษะแค่นั้นเองครับไปเพิ่มทักษะแล้วก็อยากให้อยากอยากให้ทุกคนได้ได้มีความสุขกับสิ่งที่ผมได้ได้มอบให้
มีค่ายมาทาบ
งานเพลงละครที่เกาหลีติดต่อบ้าง
ยังยังครับยังครับ
ไม่มีค่ายมาทาบทามเซ็นสัญญาอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม
ยังครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละครับ
เอาไม่พูดไม่ถามถูกว่าเอา
ก็ก็อาจจะมีครับอาจจะมีโปรโมทที่เกาหลีด้วยก็มีแต่ก็ต้องรอดูครับ
น้องเจมส์ล่าสุด
ถ่ายแบบที่ลาว
แต่แบบอืม อืม
ครับก็เมื่อไม่กี่วันนี้เองเมื่อวานนี้เอง
อืม
ที่ผมได้มีโอกาสเดินเดินทางไปไป ไปถ่ายแบบมาถ่ายเขามาถ่ายแบบที่ที่ประเทศไทยใช่ครับก็เป็นเป็นนิตยสารที่เรียกว่าเป็นเป็นสองภาษาก็เลยมาถ่ายแบบด้วยกันครับ
อืม เออ ตื่นเต้นไหมครับถ่ายกับนางงามลาวแบบสวยแบบ
ตื่นเต้นนะพูดจริงๆก็ตื่นเต้นครับคือเรารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าที่ที่เรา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 ทำงานกับกับเพื่อนบ้านเราด้วยแล้วก็จริงๆแล้วสาวลาวเป็นสาวที่สวยมากครับ
อืม อืม เขาได้มีสอนภาษาเราไหมครับมีการพูดคุยกันไหม
ก็พูดครับก็พูดก็พูดกันก็พูดกันก็มีก็มีก็มีพูดคุยกันเล่นเล่นเล่นกันบ้างครับ
เออ อืม
อ่าที่ประเทศไทยก็มีครับ
เออ
ใช่ครับก็ก็ก็มีบางทั้งประเทศลาวประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทย
แต่ว่าเราก็มีแฟนๆอยู่ที่นู่นด้วย
จริงๆแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อวานผมก็ถามเขาว่าผมเป็นเป็นที่รู้จักไหมที่ที่ที่ประเทศของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออเขาบอกว่าก็รู้จักรู้จักก็ก็ค่อนข้างที่เขาก็ค่อนข้างที่จะดูละครไทยของเราด้วยครับ
อืม
ครับพอมีพอมี
น่าจะวางแผน
อ่าเดือนแห่งความรักครับกุมภาพันธ์นี้
อืม
เจมฝากถึงชวนฝากเชิญชวนแฟนๆสำหรับนี้
ครับก็แฟนมิทติ้งครั้งนี้ครับก็จะเป็นโชว์ที่เรียกว่าภายใต้คอนเซ็ปต์ก็คือวันซนๆกับคนสำคัญครับอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเนาะแล้วก็เปิดขายบัตรวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ
น้องเจมส์ครับล่าสุดมันมีเหมือนว่าหนังสือเขียนสคริปต์เราเหมือนเกี่ยวกับเรื่องความรักบอกว่าเรากำลังซุ่มคบสาวมหาลัยตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการอะไรอย่างนี้
ครับ ไม่มีไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอน
เออ เหมือนว่าข่าวนี้มันมีมากระแสมาแล้วตั้งแต่ทิ้งทิ้งข่าวกับดีเจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ตอนนี้ก็บอกกันเลยว่า confirm ว่าไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีคนคุยคุยอะไรอย่างนี้เลย
อืม หรือว่า
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
หรือว่าเราแบบว่ามีคนอื่นอะไรอย่างงี้คุยด้วยอะไรอย่างงี้
ไม่มีไม่มีครับไม่มีแน่นอน
เบื่อไหมครับที่แบบว่าคนแบบว่าจับตาเราเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องความรักตั้งแต่ไอเนี่ยว่ายังคบกับสาวมหาลัยอยู่ยังสาวอยู่ยังไม่จบ
ก็เป็นเรื่องปกติครับผมว่าก็เฉยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้ว confirm ว่าไม่มีแน่นอนครับ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะแฟนคลับด้วยไหมคะที่เรายังแบบอาจจะยังไม่อยากมีความรักตอนนี้
อืมแล้ว
ผมว่าได้เป็นเรื่องของของของงานมากกว่าครับเพราะว่างานช่วงนี้ผมก็ผมก็ตั้งใจมากที่ที่จะทำให้งานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อทุกๆคนครับ
อืม
ทำไม <laughs> ครับ ขอบพระคุณ
เจมส์ค่ะ อินเสิร์ตแบบนึงนะคะ
ครับก็งานนี้ครับก็เป็นงานแฟนมิทติ้งครับ